มีศรัทธาเปี่ยมล้นนะคะมีเป้าหมายตั้งอธิษฐานตั้งจิตไว้ว่าสักครั้งหนึ่งศึกษามามากแล้วอยากจะเห็นอยากที่จะยกระดับ จิตใจของตัวเองแต่ว่าท่านก็อยู่อินเดียมานานท่านก็คงจะคนเคยเห็นเหมือนกันนะคะคนที่ใกล้จมน้ำอะค่ะ <laughs> ไปหาพระพุทธเจ้าดีกว่า
เชิญพร
แนวนี้มีความหมายอะไรบางคนอธิบายกับโยมว่าอย่างนี้ค่ะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพ ที่พุทธคยาเนี่ย ตรงนั้นต้องศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ตรงนั้นต้องมีเทพเทวดา
เชิญพร
ตรงนั้นต้องศักดิ์สิทธิ์ถ้าโยมใกล้ติดคุกโยมจะต้องไปขอ <laughs> เทพเทวดาหรือพระพุทธเจ้ายังต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน <laughs> นะคะต้องขอให้โยมได้มีโอกาสทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงแม้โยมจะรู้ตัวว่าชั่วมานาน <laughs> แต่โยมต้องขอโอกาสพระพุทธเจ้า
เชิญพร
มันมีหลักคิดอะไรตรงนั้นนะคะที่นี่คืออีกกลุ่มหนึ่งที่ไปนะคะท่าน
มันจะมีสองกลุ่ม
เหมือนกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายได้ยังไงเนี่ยค่ะ
คือกลุ่มที่ไปขอแบบโลกียสมบัติกับกลุ่มที่ไปขอแบบโลกุตระสมบัติ
ค่ะ
โลกียสมบัติก็หมายความว่า เช่นมีคนหนึ่งเนี่ย ปรารถนาตำแหน่งรัฐมนตรี ก็บอกว่าไปที่ต้นโพสิ ทำไมขอต้นโพเพราะเจ้าชายสิทธัตถะพระองค์อธิษฐานที่ตรงนั้นประสบความสำเร็จ
สุดๆแล้ว ปักกฎ7 วัน 7 คืนไม่ได้ให้รู้ไป <laughs> แล้วมีตัวอย่างด้วยว่าบางคนได้มาแล้ว
โอ้ เยินวาน แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชอธิษฐานจิตปลูกต้นโพต้นโพก็สำเร็จ
ค่ะ
แล้วใครก็ตามไปอธิษฐานจิตที่ตรงนั้นส่วนมากก็ประสบความสำเร็จก็อาศัยว่า
แล้วหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อเมตตาไม่เมตตาจะได้ยังไง
อันความคิดแบบโลกก็เลยว่างั้นเราไปขอพรที่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าดีไหมก็ดี ดีกว่านำคนเข้าผับเข้าบาร์เข้าแหล่งมั่วสุมเข้าอบายมุขอย่างน้อยเขาก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนำชีวิตตัวตนเข้าไปอยู่ณตรงนั้น
ค่ะ
จะเห็นมากเห็นน้อยขอได้มากได้น้อยน่ะให้ไปเถอะ อามาคิดว่า ไม่วันใดวันหนึ่งนะสัจธรรมต้องปรากฏขึ้นในใจของเขาแน่นอน บางคนไปขอหมายความว่าไปอธิษฐานจิต
ขอให้รอดพ้นทุกข์
ขอให้รอดพ้นจากความทุกข์
ทั้งที่ทำผิดมามาก
อันนี้ก็มีฮะ
<laughs> อ่าฮะ
ถามว่าพระพุทธศาสนาช่วยได้ไหมไม่ช่วยหรอกพระพุทธเจ้ายังบอกว่าอักขาตโลตถาคตาพระพุทธเจ้าเป็นพวงชี้บอก ส่วนการเดินทางเป็นเรื่องของพวกเธอเอง พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าบอกว่าอริยสัจสี่ประเสริฐว่าทุกข์ต้องรู้ทันนะ สมุทัยต้องละทิ้งนะ นิโรธต้องรู้ถึงนะ มรรคเธอทั้งหลายต้องลงมือทำเอง
เห็นทาง ใช่ค่ะ
นั้นเธอไปขอว่าขอตำแหน่งรัฐมนตรีขอความเป็นมหาเศรษฐีขอดวงตาเห็นธรรมนะ
ขอให้รอดพ้นจากคุกตารางอะไรอย่างเงี้ยบางคนที่ขออย่างนั้นนะคะ
พระพุทธเจ้าให้ไม่ได้ ใช่ รอดพ้นจากคุกรอดจากตารางเนี่ยขอไปเถอะ แต่อย่างน้อยการขอของเขานะก็เป็นความสบายใจขั้นพื้นฐาน
ทำไมรอดแต่ท่านส่วนใหญ่เนี่ย สงสัย
รอดมัน
นี่ขอโอกาสถามเธอเหอะเห็นกับตามา 2-3 คน ว่าทำไมรอด
หนึ่งรอดเพราะบุญของเขา ที่อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าสะสมบุญแล้วกำลังบุญมันแรง แล้วเขาก็เลยรอดจากจุดนั้น
จากศรัทธาที่เขาไปทำ
ใช่ พอเขาได้ดวงตาเห็นธรรมตรงนี้คือพอได้กำลังเสร็จมาแล้วนะกำลังความชั่วของก็ลดน้อยลง
กำลังความชั่วลดลง
กำลังความดีมันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อาตมาก็มองเห็นว่ามันดีกว่าไปที่อื่นนะอย่างน้อยนะนำเขาให้เข้าสู่วัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วการวัดที่ตรงนี้ไม่ใช่วัดสำหรับพระสงฆ์แต่ว่าเป็นวัดของพระพุทธเจ้า วัดในแรกก็คือวัดความชั่ววัดความดีวัดความถี่ความห่างของอุปนิสัยของตัวเองนะแล้วเห็นตัวเองมากขึ้น
ท่านจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าคนที่คิดพึ่งพระพุทธเจ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเลวกว่าที่เคยแล้ว
เจริญพร
บางคนใช้คำว่าตีตั๋วบุญครั้งสุดท้ายเบิกบุญเอามาใช้หมดแล้ว
พระพุทธ เจริญพร
ขอโอกาสที่จะทำอะไรต่อซึ่งการทำต่อครั้งนี้มันจะทำเร็วไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องทำดี
ก็ทำได้เหมือนกัน
คือแล้วแต่วิธีการอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ โยมอยากจะเข้าใจเรื่องนี้มากเลยว่าวิธีคิดหรือผลที่เกิดขึ้นมันยังไงกันแน่
อามาคิดว่าการดึงคนเข้าไปมุมศาสนาเนี่ย
ค่ะ
เป็นการให้โอกาส ให้เวลา ให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวเองว่า เมื่อไปถึงที่ตรงนั้นน่ะคุณลองพิจารณาว่าอดีตที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้ แล้วก้าวต่อไปหลังจากที่คุณไปกราบที่ตรงนั้นน่ะคุณจะทำอะไร
ค่ะ
อาตมาคิดว่าเขาได้สติตรงนี้คือการเปลี่ยนความคิดแล้วมีชีวิตที่ไม่ประมาท แต่ถ้าบางคนไปกราบขอพรเสร็จแล้วกลับมาแล้วก็ทำชั่วเหมือนเดิมนะพระก็ไม่เว้นนะ
อาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้นะค่ะ
หนักกว่าเดิมอีกเจริญพร
หมดบุญละ
พระก็บอกว่าเฮ้ยติดสินบนไว้นะว่าคนนี้ชื่อนี้นามนี้ บอกไว้เลย กาชื่อไว้เลย เอามันให้หนักๆ มันก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไปแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะค่ะ
พระเจ้าให้อะไรไม่ได้พระองค์ยังบอกก่อนที่จะปรินิพพานก่อนตาย3 เดือนว่าให้สงฆ์ทั้งหลายเนี่ยหมายความว่า ภิกษุภิกษุณีบาสกบาสิกาเนี่ยพึ่งตนเอง
เราไม่อยู่แล้ว
มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่อาศัย อย่าพึ่งเราตถาคตเจ้าแม้เราตถาคตเจ้าก็จะปรินิพพาน นั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ามาเกาะชายผ้าเหลืองเรา หน้าที่ของเราน่ะคือเราบอกเธอหมดแล้วว่าถ้าเธอปฏิบัติธรรมอย่างนี้บรรลุถึงนิพพานแน่นอน เธอปฏิบัติธรรมะตามหลักข้อนี้เป็นเศรษฐีแน่นอน เธอปฏิบัติธรรมหน้าที่ตรงนี้เป็นลูกที่ดีเป็นสามีที่ดีเป็นพ่อแม่ที่ดีเนี่ยแน่นอน พระเจ้าบอกว่าให้ทำหน้าที่ของพวกเธอไป
มีธรรมะผู้ครองเรือนธรรมะผู้บริหารธรรมะของลูกของพ่อของแม่
มีหมดฮะ
ให้ไม่หมดแล้วไม่ต้องมาเกาะจีวรเรา
ไม่ต้องเกาะชายจีวรพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่า ให้ธรรมะที่เราแสดงไว้ดีแล้วบัญญัติไว้ดีแล้วเนี่ย เป็นพ่อเป็นแม่เป็นธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพวกเธอแทนเราตถาคตเจ้า
ที่ว่าเกาะชายผ้าเหลืองลูกก็คือให้ลูกเนี่ยแสดงธรรมะให้พ่อแม่ฟัง ก็ไม่ใช่ว่าลูกเนี่ยพาพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ไปด้วยถ้าลูกบวช
นั่นเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่บอกว่า มีลูกหญิงก็อยากให้สืบเชื้อสายมีลูกชายก็อยากให้บวชของพระกาสาวพัสหมายความว่าถ้าลูกเข้าไปบวชในวัดเสร็จแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็มีโอกาสได้เข้าวัด
ค่ะ
หนึ่งก็คือไปหาลูก
ได้ศึกษาได้ทำดี
ไปตักบาตรให้ลูก ไปกราบลูก มันก็เป็นโอกาสที่พ่อแม่ต้องเข้าวัดเพราะว่าเอาลูกไปฝากไว้ที่วัด
ค่ะ
สองเมื่อพ่อแม่เข้ามาวัดเสร็จแล้วเนี่ยแทนที่ท่านได้กราบกายเนื้อของพระสงฆ์ของลูกชาย
ค่ะ
ท่านก็เห็นธรรมะ
ค่ะ
ได้ฟังธรรมะได้กราบพระพุทธแล้วก็เข้าใจพุทธศาสนามากขึ้น
ค่ะ
จึงมีคำโบราณบอกว่ากราบพระพุทธอย่าให้สะดุด กราบพระพุทธเจ้าอย่าให้สะดุดพระทองคำ ศึกษาพระธรรมอย่าให้ไปติดที่คัมภีร์ กราบพระสงฆ์อย่าให้ไปติดที่ลูกหลานชาวบ้าน อย่างพ่อแม่ก็มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวาก็เพราะเกาะชายผ้าเหลืองที่ลูกชายได้เข้าบวชในพุทธศาสนา
ค่ะ